เฮ้ย พวกมึงขำอะไรกันวะ ลูกพี่กูก็พลาดอ่ะ ถ้าพี่โอ๊ตเอาจริงอ่ะ พวกมึงหงอแน่
เฮ้ย จับมาหน่อยดิวะ เก่งแต่ปากว่ะ
ได้ งั้นมึงมา มึงเจอกู
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนรองเท้าก่อน
ฮะ จริงดิ
เออเตะไปก่อน
เฮ้ย ไม่ได้ปะวะ
ได้ เตะไปก่อน
ฮะกระจอกว่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย กูจะไม่ไหวแล้ว
ทำไมทีมมึงเก่งจังวะ
เขาเลยเป็นทีมอะ ทีมพวกกูไม่เคยแพ้เลยเว้ย ยกทีมไปมัน ยกกันไปไฟ ทีมไหนก็เป็นเทพได้ คิดจะลุยจัดเลย Crystal of Atlan